โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษา กาญจนบุรีเขต 3 เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูง ใกล้ชายแดนพม่า ประชากรส่วนใหญ่จึงเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ พม่า กะเหรี่ยง กะหร่าง และมอญ ซึ่งมีฐานะยากจน ไม่มีโอกาสที่จะส่งลูกหลานของตนเอง ศึกษาในระดับที่สูงขึ้นได้ ทำให้ผู้เรียนขาดโอกาสทางการศึกษา ต้องออกมาประกอบอาชีพ เมื่อจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งการเรียนรู้ทักษะอาชีพเบื้องต้น จึงเป็นสิ่งสำคัญ โรงเรียนบ้านเกริงกระเวียจึงมีแนวคิดในการพัฒนาการจัดการศึกษา และจัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ Learn for Life ทักษะอาชีพ เพื่อชีวิตแห่งอนาคต สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โดยจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมจำนวน 2.5 หน่วยกิตต่อภาคเรียน ซึ่งผู้เรียนจะเรียนสัปดาห์ละ 1 วันในทุกวันศุกร์ ซึ่งจะให้ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนตามความสนใจ โดยมีทั้งสิ้น 10 รายวิชา ดังนี้ เกษตรอินทรีย์ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรเบื้องต้น การปลูกผักสวนครัว ปลูกต้นอ่อนทานตะวัน เพาะเห็ดนางฟ้า ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ นอกจากนักเรียนจะได้ปลูกผักปลอดสารพิษกินเองในครัวเรือนแล้ว ยังสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวอีกด้วย ธุรกิจออนไลน์ ขายเป็นเห็นเงินแสน การขายของออนไลน์นั้นเป็นที่นิยมในปัจจุบันเป็นอย่างมาก เพราะสามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลา ไม่ต้องมีหน้าร้าน ก็สามารถขายสินค้าได้ ในกิจกรรมนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดหาสินค้า จัดทำเพจออนไลน์ เทคนิคไลฟ์สดขายสินค้า และการแพ็คของส่งสินค้า เพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริมระหว่างเรียนของผู้เรียน ร้านเสริมสวย กิจกรรมนี้ได้เชิญวิทยากรผู้มีความรู้ มีประสบการณ์ มาสอนทักษะเสริมสวยให้แก่นักเรียน ตั้งแต่ขั้นตอนการสระ ไดร์ หนีบ ทำสีผม ยืดผมตรง เรียกได้ว่าครบวงจร เมื่อนักเรียนจบไปแล้ว สามารถเปิดร้านเป็นของตัวเองได้เลย นวดเพื่อสุขภาพ กิจกรรมนี้ได้มีการจัดอบรมนวดแผนไทย ฝึกการนวดฝ่าเท้า นวดคอ บ่า ไหล่ นวดตัว และอบสมุนไพร นอกจากนักเรียนจะได้รับความรู้จากการนวดแผนไทยแล้ว ยังเป็นการสืบทอดองค์ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นไม่ให้สูญหายอีกด้วย ผ้าสวยด้วยมือเรา นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดจีบผ้าลายต่างๆ การประดับตกแต่งซุ้มดอกไม้ จัดเวทีในงานสำคัญต่างๆของโรงเรียน นอกจากนี้ยังได้รับความไว้วางใจจากคนในชุมชน ให้จัดตกแต่งสถานที่ในงานสำคัญต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานขาวดำ เป็นต้น ทักษะกีฬาสู่ความเป็นเลิศ กิจกรรมนี้ผู้เรียนจะได้เข้าร่วมกิจกรรมกีฬาที่ตนเองชอบ และถนัดร่วมกับผู้อื่น ซึ่งเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม นอกจากร่างกายจะแข็งแรงแล้ว นักเรียนยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสามัคคีเป็นหมู่คณะ มีระเบียบวินัย รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ช่างสร้างสรรค์ งานสร้างสุข ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ทักษะการช่างเบื้องต้น การเชื่อมเหล็ก การทำงานไม้ และการซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดเสียหายในโรงเรียน นอกจากนี้นักเรียนยังได้เรียนรู้ทักษะการทำมีด เพื่อจัดจำหน่ายเป็นรายได้เสริมระหว่างเรียน ร้อง เต้น เล่นดนตรี กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ผสมผสานหลากหลายกิจกรรมเข้าด้วยกัน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับดนตรี เช่น ดนตรีไทย ดนตรีสากล ดนตรีพื้นบ้าน การเต้นจินตลีลาประกอบเพลง การละเล่นลำตรง การแสดงพื้นบ้านของชาวกะเหรี่ยง ซึ่งเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยประเพณีท้องถิ่นอีกด้วย ขนมหวาน งานฝีมือ ผู้เรียนได้รับความรู้และมีทักษะเกี่ยวกับการทำขนมหวาน ขนมไทยหลากหลายชนิด การทำเครป การชงน้ำสูตรต่างๆ ซึ่งผู้เรียนจะได้ลงมือปฏิบัติจริง เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถจัดจำหน่ายได้ทั้งในโรงเรียนและในชุมชน ศิลปะแนวใหม่ กิจกรรมนี้ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะในรูปแบบต่างๆ การวาดภาพจิตรกรรมฝาผนัง การวาดภาพลายเส้น การทำเสื้อมัดย้อมจัดจำหน่าย นอกจากจะสร้างอาชีพให้กับนักเรียนแล้ว ศิลปะยังเป็นสิ่งจรรโลงจิตใจ ช่วยให้ผู้เรียนมีจิตใจที่อ่อนโยน สงบ เกิดความคิดสร้างสรรค์อีกด้วย จากกิจกรรมทั้ง 10 กิจกรรม จะเห็นได้ว่าโรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย ได้มีการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ทั้งทางด้านวิชาการ และการฝึกปฏิบัติในวิชาชีพต่างๆ อันจะเป็นพื้นฐานสำหรับศึกษาต่อในสาขาอาชีพเฉพาะทาง หรือเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่ประสงค์จะศึกษาต่อ และต้องการออกไปประกอบอาชีพ อีกทั้งเป็นการสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้มีรายได้เสริมระหว่างเรียน และสามารถประกอบอาชีพ และดำรงชีวิตอยู่ในท้องถิ่นของตนเองอย่างมีความสุข และเป็นอีกทางหนึ่งในการเตรียมความพร้อมด้านกำลังคน ทำให้มีทักษะพื้นฐานและศักยภาพในการทำงาน เพื่อก้าวสู่ประชาคมโลกในอนาคต